อ้าวใครต่อ
B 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 B.
ใช้ไม้เดียวกันหมดเลยเหรอ เอ แต่ละคนยังต้องหัดถือไม้แล้วซ้อมร้องอยู่นะ ยังไม่ค่อย 100%
เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี
ร้อน ไปแล้ว ไม่นี่เวลาเช็คคีย์เข้าได้เลยลูก เอา one two eight ก็
เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี
ใกล้อีกลูก
เป็นใครบางคนที่คอยคิดถึงกัน เธอเห็นว่าฉันเป็นคนที่สำคัญจะกี่คืนจะกี่วันยังห่วงใยกันเสมอ เธอเป็นแรงใจให้กับฉันในความเป็นจริงและความฝันฉันรู้ว่าฉันจะยังมีเธอ ฟ้าคงส่งให้ฉัน
ใกล้ๆเลยใกล้ๆยาวออกเอาออก
มา เกิด ให้พบเธอ
นี่ คลา
ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน
หมดแล้วฮะ เพลงนี้มันสนุกนี่
ค่ะ
ลองหนีบอีกนะ คีนี้โอ คีนี้โอไหมคะ
โอ้ค่ะ
ครูว่าฟังโอนะปรับได้ง่าย ได้ปล่อยแรงเยอะๆค่ะ
เวลาร้องแบบ
ชอบขยงเสียงเขาเรียกแยงเสียงอ่ะ
ให้ตรงๆไมค์เวลาโชว์ด้วยครับตรงๆไมค์เสียงมันจะชัดกว่า
ต้องถือไมค์ร้องอีกทั้งวัน
ถือคุย
จริงๆแล้วอย่าให้
เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี
เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะยืมหน่อย เด็กเด็กอยู่ด้วยกันเนี่ยครูสงสัยว่าเอานิ้วกั้นไว้อย่างเงี้ยแล้วทำทำไมอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยปกติก็ทำงี้เพราะเขากลัวว่าถือไม้ไม่ถนัดใช่ไหมหรือกลัวห่างไปใช่ไหม แต่นี้มันติดปากไปใช่ป่ะก็ต้องนี่วีคที่4ต้องเอาออกแล้ว แล้วไม่ต้องจับแล้วแล้วจับแล้วก็เกร็งด้วยส่วนใหญ่จับแล้วจะอย่างเงี้ย มันจะเกร็ง ตัวเองเฮ้ย เตือนกันนะเพราะว่าทุกครั้งที่มันได้ยินไม่ค่อย 100% เพราะเรื่องการถือไม้ด้วย ตรงกลางตลอดดังยังไงซัดเข้าไปก่อนไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองพอเราได้ยินเราก็จะไม่ร้องเยอะเกินนะ ต้อง <laughs> ของนิวเนี่ยต้องเอาคีย์นี้แหละ อ๋อ นิวไปฟัง จังหวะ เราร้องแล้วมันต้องยังไงมันถึงจะ ทรงตรง
บางอันไม่ต้องตรงก็ได้ใช่ปะคะ
อะไรไม่ต้องตรงคะ
แบบว่า อะไรนะเธอเป็นคนเดิมเป็นใครบางคนที่คอยคิดถึงนี้ก็ได้ใช่ปะคะ
แล้วแต่ว่า เพลงมันฟังแล้วมันมี
ลันลา
อะไรหน่อยอย่าร้องเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วอย่าหนีบอีกไปหัดทำในเมโลดี้ตัวเอง ทำได้แล้วนะ มาใครต่อคะ